การจูนความถี่แห่งความมั่งคั่งนะคะ เป็นแนวคิดที่ผสมผสานกันระหว่างพลังความคิดหรือจิตใต้สำนึกนะคะ และกฎแห่งแรงดึงดูด Law of Attraction โดยเชื่อว่าความมั่งคั่งอ่ะไม่ได้เกิดจากการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่จิตใจของเราอ่ะมีความพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามา และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการจูนตัวเองให้อยู่ในความถี่เดียวกับพลังงานของความมั่งคั่งนั่นเองนะคะ เพราะทุกสิ่งก็คือพลังงานนะคะ รวมถึงเงิน ความคิด อารมณ์ ทุกอย่างมีความถี่ของตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วก็ความคิดการสร้างความเป็นจริงนั่นเอง ถ้าคิดว่าฉันไม่มีวันรวย จิตใต้สำนึกก็จะเชื่อ และคุณจะดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้คุณจนนั่นเองนะคะ หรือการจูนความถี่ การเปลี่ยนวิธีคิด ความรู้สึก การเปลี่ยนจากความคิดขาดแคลนนะคะ ไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ Abundance Mindset นั่นเองนะคะ เราเปลี่ยน Mindset กันใหม่ค่ะ มาฝึกความดูนะคะ เขียนสามสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในแต่ละวันนะคะ เกี่ยวกับความมั่งคั่งที่คุณมีอยู่แล้วนะคะ เช่นข้าวที่กิน เงินเล็กๆน้อยๆที่ได้มา โอกาสที่ได้มานะคะ ขอบคุณนั่นเองนะคะ การนั่งสมาธินะคะ แล้วหลับตาจินตนาการว่าคุณมีเงินที่ต้องการรู้สึกถึงอารมณ์นั้นจริงๆนะคะ เช่นความโล่งใจ ความปลอดภัย แล้วก็ความสุขในตัวเองนั่นเองนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าการเชื่อมโยงระหว่างแมว แล้วก็เด็ก แล้วก็เงินนี้เกี่ยวข้องกันได้ได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เด็กเนี่ยมีพลังแห่งความเปิดใจแล้วก็มีความศรัทธา เด็กเปรียบเสมือนจิตใจที่ยังบริสุทธิ์ ยังไม่มีระบบความเชื่อจำกัดเลยนะคะ ว่าเราจะรวยได้หรือไม่ได้ หรือชีวิตมันยุ่งยากอะไรยังไงนะคะ เด็กจะมองโลกว่าทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ จึงดึงดูดสิ่งดีๆได้ง่ายกว่า เพราะพลังงานศรัทธาสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ส่วนแมวนะคะ คือพลังแห่งการรับอย่างสมดุลนะคะ แล้วก็วางใจในจักรวาล แมวเป็นสัตว์ที่มีความเป็นอิสระสูง ไม่พยายามครอบครองหรือควบคุมนะคะ พวกมันจะดึงดูด แต่ไม่ใช่ไล่ล่า แมวรับพลังงานอย่างอ่อนโยน และเลือกจะอยู่ในที่ปลอดภัยนั่นเองนะคะ แมวก็เลยถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งนั่นเองนะคะ เช่นแมวกวักในญี่ปุ่นที่เรียกโชคลาภเข้าบ้านหรือเทพ บาสเชตนะคะของนั่นเองนะคะ
อียิปต์
ผู้ปกป้องบ้านและทรัพย์สมบัติแมวจึงแทนสัญลักษณ์ของการเปิดรับอย่างผ่อนคลาย การรับโดยไม่ตรึงเครียด ซึ่งเป็นคุณสมบัติพลังความมั่งคั่งค่ะ เงินมีพลังงานของความมั่นคง การแลกเปลี่ยนความวางใจ เงินไม่ใช่แค่กระดาษหรือตัวเลขนะคะ แต่มันคือเป็นพลังงานความสัมพันธ์กับคุณค่า ใครเปิดรับคุณค่าได้มาก คนนั้นก็เป็นคนที่เปิดรับพลังงานของเงินได้มากเช่นกันนะคะ เงินจึงเสมือนกัน เป็นกระจกสะท้อน ว่าเราอะรู้สึกตัวเองมีค่ามากแค่ไหน ลองจินตนาการตามภาพนี้นะคะ
ไหน
เด็กหญิงตัวเล็กๆนะคะ นั่งยิ้มอย่างมีความสุข มีแมวอ้อนอยู่บนตักนะคะ และมีเหรียญทองโปรยลงมารอบๆอย่างนุ่มนวลนะคะ เด็กไม่จำกัดตัวเอง ศรัทธาอย่างแท้จริง แมวรับพลังอยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลาย เงินไหลมาโดยธรรมชาติเมื่อใจไม่ต่อต้านนะคะ เมื่อเรารู้สึกปลอดภัยเหมือนเด็กที่ถูกกอด
คะ
เมื่อเรารู้สึกผ่อนคลาย เหมือนแมวที่นอนพริ้ม เมื่อเรารู้สึกคู่ควรโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไร จิตใต้สำนึกของเราจึงจูนคลื่นความถี่ไปยังความมั่งคั่งโดยอัตโนมัติสรุปนะคะ เด็กความศรัทธาความเปิดใจ การยอมรับความเป็นไปได้ใหม่ๆนะคะ แมวคือการผ่อนคลายวางใจ การรับอย่างสง่างาม เงินคือคุณค่าความมั่นคง พลังการแลกเปลี่ยนอย่างลื่นไหลค่ะ เมื่อทั้งสามอยู่ด้วยกันความมั่งคั่งจึงไหลมานุ่มนวล
แบบ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ